เพราะว่าในชีวิตขอถ่าย
อุ้ยโทษโทษโทษ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอามียายนั่งวิวแชร์มานะฮะ
อ่านะ โอ้ไม่เห็นไม่เห็น
แม่มาค่ะ
แม่มาแม่มา
อันนี้นะครับช่วงสำคัญเลยนะครับน้องนุ่นลงมาจากเวทีมาถ่ายรูปกับคุณยายนะครับนี่เซลฟี่กันนะครับ น่ารักสุดๆตอนนี้กำลังเป็นกระแสไวรัลเลยนะฮะ
อันนี้เขาเป็นพี่น้องกันขอ
นี่ฮะน้องนุ่นถ่ายรูปแล้วเนี่ยเกิดกลุ่มญาติพี่น้องของคุณยายนะฮะ เป็นกระแสแรงนี่กอดกันด้วยนี่คุณยายรูปหลังนะครับ
โอ้โห
ก็น้องนุ่นถ้าเจอ
อ๋อ
คนนั่งวีลแชร์มาหรือ
หลับสบายแล้วนอนฝัน
คนชรามานะ
อ่าได้ถ่ายรูปน้องนุ่นฝันหลับสบายแล้ว
น้องนุ่นจะลงมาทันที
ก็ไปมีซื้อมาก็ไปแต่ไม่กล้าเข้าไปถ่าย ก็เลยกลับก่อน เพราะว่าในชีวิตขอถ่าย
อุ้ยโทษโทษโทษ อ๋อ
ค่ะค่ะจะติดตามในกลุ่มปิดแล้วถ้ามีโอกาสก็จะไปตามไปเรื่อยๆแต่ในกรุงเทพนะถ้าข้างนอกไม่ได้
อ่า น้องนุ่นขึ้นข้างบนต่อนะครับ โอ้ยได้ช็อตเด็ดเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมาก น้องนุ่นได้อ่ะ อ่าน้องนุ่นต่อเลย ที่ได้ช็อตเด็ดอ่ะ โอ้เมื่อกี้ปรับไม่ทันเลย ปรับไว้ปรับไม่ทัน โอ้วันนี้คิวยาวนะคิวยาว อ่ะน้องนุ่นจบแล้วอ่ะน้องนุ่นยังยาวอยู่นี่น้องนุ่นไปไหนแล้ว ไม่เคยได้พับคู่สักที เข้าเข้าไปแล้ว แต่เขาตั้งป้ายไฟแล้วอ่ะ เขาตั้งป้ายไฟแล้ว น่ะป้ายไฟอยู่นู่นอ่ะ ใจได้ไหม เห็นนะ มาจากไหนนะ มาจากที่ไหน มาจากที่ไหน แถวนี้ครับ โอ้อยู่ใกล้เลย โอ้เหงื่อแตก
ไม่เกินสองเดือนเดี๋ยวว่ากันเลยค่ะ
โอ้เหงื่อแตกนะ เหงื่อแตกจริงเหรอเอาหนีแน่ออกไลฟ์สดนะ นู่นแต่ไลฟ์กล้องไลฟ์สดอยู่นู่น <laughs> เหงื่อแล้วมันร้อนยังวะเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
แม่ครับเป็นคนของแม่มาครับ นี่พี่ไม่รู้จักแม่เราคนไหน นี่ตรงนี้เวลาตรงนี้ตัดได้ โอ้เจ้าภาพต่อแถวอยู่
ตรงนี้สวยแสงสวย
น่ารักมาก
โยโย่เอาบอยเขาเข้าไหน
อ่ะ
กี่กี่คนกี่คน
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหน่อยนะครับ
กี่คน
พี่เดี๋ยวล็อกคิว ขอขอเจ้าภาพสักคิวหนึ่ง
เขานี้เขานี้เขานี้โอเคแม่กล้องนี้นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ
สาลิเกให้ทุกคนดูฟรีแล้วก็ค่าเก้าอี้ไม่เก็บด้วย อะไรวัดอย่างเดียว
ตั้งมาอีกเมื่อไหร่ เอาอีกเมื่อไหร่เร็วๆนี้ ดูเลิกดูเลิก ดูเลิก
บอกว่าคิวนุ่นวันนี้ ได้คิวไปจากก็ได้ตังค์
ไป มาเล่นหกวันไปสี่วัน
นี่
เจ๋งเลย
เจ้าภาพท่านจะเข้าท่านจะ ไม่ได้กินหรอกนะ เนี่ยไม่ได้
โอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้ เหงื่อแตก
นี่คือท่านเจ้าภาพ ต้องยอมท่าน
ใกล้จะหมดแล้วครับใกล้หมดแล้ว ใกล้แล้วจ้ะใกล้แล้วจ้ะโหเหงื่อแตกพลักเลยวะ หนึ่งสอง จะหมดแล้วจ้า เตรียมเลยหมดแล้ว
ให้ผ่านถ่ายรูปคู่กันนู่นหน่อย
ขอเราเซลล์ก่อนดิค่อยสุดท้ายค่อยถ่าย เอาเอารูปนั่งอ่ะรูปอะไร เอารูปยืนดีกว่า ยืนดีกว่าเซลฟี่ก่อนโหเหงื่อแตกร้อน
พัดลมก็ไม่ได้เพราะเปิดไมค์อยู่
อันนี้กี่วันเนี่ย
วันเดียว
แชร์ทุกคนที่เห็นภาพ
น่าจะหมดแล้วนะ
แชร์ไปก่อนกัน
เดี๋ยวจะให้ให้
น่ารักอ่ะ อยู่ใกล้ตลอดอ่ะไม่ได้แค่คู่เดียว ตรงแล้วมันแบบเห็นแววตาคุณยายแววตาคุณแม่ที่ ลูกนะ
เออภาพแล้วเดี๋ยว
เขาลืมแล้ว ทุกคนจำกู ตอนร้องไห้
แววตา
อะไรไม่ทันเลย
รออะไร
พี่น้องเริ่มสวยแล้ว
คอยมาเลยแม่จ๋าได้คอยยาสุดท้ายไม่ได้เสียตังค์
ถล่มถล่มแม็กเลยบ้านนุ่นเนตอ่ะ
ไลฟ์ยังอยู่ไหม
ในคอยจะแจ้งเกิดตำรวจมาจับซะก่อน แจ้งจับซะก่อนเนี่ย ก็ในคอยจะแจ้งเกิดตำรวจมาแจ้งจับซะก่อน จะแจ้งจับก่อนครับต้องกำหนดตามเวลาแล้วหมดเลย
เอา
ขนาดแจ้ง
น้ำค้างหรือน้ำดงยังดูไม่รู้เรื่องเลย
ค้างลงข่าว ใครดูไลฟ์วันนี้ใครไลฟ์สด
เหม็นอะไรอ่ะเหม็นเหม็นไอ้นี่เหม็นนี่ น้ำเป็นน้ำเป็นน้ำ ทำไม เหม็นอะไรจะมอง โอ้โห ไม่มีคนเล่น
หมูก่อนดีกว่า นี่เดี๋ยวไปสระบุรี สระบุรีโคราช
อะไร เดี๋ยวดูเวรก่อนมาหน่อย
เอาแล้วโดนล็อกเป้าอีกแล้ว นี่คือการโดนล็อกเป้าเลย กับคำว่ามานะคำเดียวนี่ปฏิเสธไม่ได้ คำว่าจะมานะคำเดียวนี่ปฏิเสธได้
ทำงานค่ะช่วงนี้คนเบาหวานวันนี้สวยมากทำงานค่ะทำงานค่ะ
ดำดงวันนี้สวย วันนี้วันนี้แต่งหน้าสวย
เฮ้ยแกวุ่นวายวอนว่ะ